ถ้าเทียบเคียงเรื่องกิเลสกับเราก็เทียบเหมือนกับแม่เนื้อกับนายพานแม่เนื้อหากินเพลินแล้วนายพานยิงเอายิงออกยิงจนกระทั่งแม่เนื้อตายแม่เนื้อเองยังไม่มีโอกาสที่จะทราบว่า,าใครเป็นคนยิง ใครเป็คุณทำลายตัวเพราะไม่มองเห็นในการเห็นแต่ยิงตั้งมาก็ถูกแล้วตายตัวที่เห็นก็คือตัวที่เก็บอย่างมากแค่เห็นปติปัญญาที่เกิดเลยนั่นไม่มีเราก็ถูกแต่ กิเลสยิงเอาแค่เกิดความทุกข์ความทรมานทางร่างกายและจิตใจแต่พ่ออย่างยิ่งก็คือจิตถูกกิเลสยิงเอายิงเอาเน้นะรับแต่ความทุกข์ความทรมานแต่ไม่ทราบว่าสาเหตุที่เกิดความทุกข์ขึ้นมานี้เป็นมาจากอะไรเป็นมาจากลูกศรของกิเลสาจึงนะต้องเรียนวิชา เรื่องของกิเลสเรื่องของตัวให้ทันกันทันในช่วงใดหรือในระยะใดในขั้นใดก็พอแก้ไขหรือถอดถอนกันได้ในขั้นนั้นท่านที่ยังไม่ทราบหรือ,อยังไม่รู้ก็ต้องยอมให้เขายินไปก่อนเรื่อยๆแล้วค่อยแก้ไขกันไปเรื่อยๆ วิชาที่เรียนเพื่อจะรู้เรื่องของกิเลสนี้ก่อนมีหลายประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแเพาะผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้จริงเห็นจริงจริงถ้ามาสอนเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอันนี้เป็นอาวุธที่ทันสมัยหรือเป็นเครื่องแก้ที่ทันสมัยที่จะปราบกิเลสตัวทำลายสัตว์โลก ให้รับความทุกข์ความลำบากเรียนว่าตาเกิดนิวัตะสงสารไม่แล้วไม่เหล่าสักทีและไม่มีต้นมีปลายถ้ามรามีเครื่องแก้แล้วก็เป็นอันว่าอนันตการหาเรื่องเวลาไม่ได้การแก้จนนิงใดการเรียนรู้เรื่องใดก็ตามก็ไม่ยากไม่ลำบากเหมือนการเรียนในรู้เรื่องของตัวเอง เราถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวของเรามาหนมนานดีหรือชั่วความคิดการกระทํคาคําพูดที่แสดงออกมาจากตัวเราเราถือว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องว่าเรียนเรื่องตัวเราเรื่องโง่เรื่องฉลาดเรื่องดีเรื่องชั่วมีอยู่กับตัวของเราด้วยกันแต่เพราะอย่างยิ่งเวลานี้เราเรียนเรื่องจิตนี่เฉพาะเรื่องของเราแท้ๆคือเรื่องของจิต กิจมันจะแสดงอาการแง่งอนต่างๆเนแนๆตั้งแต่กลมายาของกิเลสที่พาให้แสดงตรงนั้นตามธรรมดาของกิจแล้วจะมีตั้งแต่ความรู้ล้วนๆแสดงอาการพลิกแปลงแปลงไปต่างๆในแง่ดีแง่ร้ายอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกจากกิจและมีอันหนึ่งเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ตุงให้พูดให้ทำเช่นนั้น ท่านผู้ตั้งหน้าปฏิบัติจริงๆจนนักบวชมีเวลาตัวเฉพาะกับงานอันเดียวเร้สึกว่าสะดวกมากกว่าคารวาสอยู่พอสมควรอย่างนี้หากจะตั้งหน้าตั้งตาะพฤติปฏิบัติเพื่อกําจัดจริงๆตามหน้าที่ของตนนักเพศของตนซึ่งบอกไว้แล้วว่าเพศนักบวชแต่ไม่มิไม่ว่าใครมันก็พ้นอำนาจของความขี้เกียจอ่อนแอไปไม่ได้ ออกแนวลบไปแล้วยังไปนอนหลับค่อดคลอดอ,อยู่ในแนวรบให้กิเลสมันยิงเอายิงเอามีจํานนวนมากพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้มีความตื่นเนื้อตื่นตัวมีความขยันหมั่นเพียรสถานที่ใดที่จะเป็นเครื่องดักชั้นดานกิเลสซึ่งถือว่าเป็นตนก็อสอนให้ไปอยู่สถานที่เช่นนั้นนี่ได้เคยเห็นผลมาตามกําลังประจักษ์ใจด้วย อยู่ในที่ธรรมดา,ากับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูงความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่งความขี้เกียจที่ค้านก็รู้สึกว่าเด่นแทนที่ธรรมะจะเด่นกลับเป็นความขี้เกียจกลับเป็นเรื่องของกิเลสมันเด่นแต่พอแยกตัวออกจากเพื่อนฝูงหรือครู re, อาจารย์แล้วความรู้สึกก็เปลีปย่ยนแปลงไปตามสถานที่และความรู้สึกที่เปลีปย่ยนแปลงไปว่าไม่ใช่อยู่กับเพื่อนฝูงไม่ใช่อยู่ในสถานที่เช่นนั้นนี่เป็นสถานที่อันหนึ่งต่างหาก และมีความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาส่วนมากก็เป็นความระมัดระวังตัวพรอเราไปหาที่ระวังตัวไม่ไปหาที่นอนใจคือหาที่ตั้งใจระวังตัวมีสติกลางวันก็มีสติเพราะความกลัวสิ่งแวดล้อมมันบังคับอยู่ตลอดเวลาในที่บางแห่งห่างจากหมู่บ้านทั้งเจดแปดกิโลก็มีแล้วในป่าในเขาด้วย ที่เช่นนั้นถ้าเราไม่ออกมาเกี่ยวกับหมู่บ้านเช่นมาบินธบาตก็ไม่มีวันที่จะพบจะเจอคนเลยเพราะอยู่ในป่าในเขาและเป็นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่เป็นทำเลหากินของเขาเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งของเราไปไปยุ่งเราแม้เขาจะผ่านไปเขาก็ไปที่อื่นไม่ไดปเกี่ยวข้องกับเราจรึงไม่มองเห็นใครนอกจากเสียงสัตว์สถานที่ก็สงบ,งบเงียบเป็นที่น่ากลัวอยู่แล้วและมีน้าซ้ําสิ่งที่ เราหน้ากลัวก็แสดงออกมาเช่นเสียงเสือเป็นต้นร้องคำรามต่างๆตามภาษาของมันันแหละนิสัยของคนเราม,มันก็ต้องเป็นไม่ว่าสัตว์แม่คนสิ่งที่น่ากลัวก็ต้องตู่เมืม่อความกลัวเกิดขึ้นเราไม่มีที่พึ่งเพราะเจตนาของเราก็าไปเพื่อพึ่งตนเองไม่ได้หวังจะพึ่งศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิน้นพึ่งอัดพึ่งทำ พึ่งตัวเองด้วยอัดด้วยทำเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่เกาะที่ยึดจิตใจจึงหมุนตัวเข้ามาสู่ภายในจะเป็นกับตายก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้นแม้เสือจะเดินเข้ามากัดกินตัวเราในขณะนั้นก็ไม่ยอมที่จะไปคว้าเอาจาสตราอาวุธหรือเอาไม้เอาอะไรมาตกมาตีเป็นเครื่องต้านทานเลือกเป็นการต่อสู้หรือป้องกันตัวเลยเปล่อยให้มันตามธรรมชาตินั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก่อแสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้วสําหรับภายนอกทางด้านวัตถุนอกจากนามธรรมคือใจกับธรรมจะเป็นพุทโธธรรมโอสังโฆอะไรก็แล้วแต่ตามขั้นของจิตที่พิจรารณาถ้าเป็นขั้นสูงยิ่งกว่านั้นคาว่าพุทโธธรรมโอสังโฆก,ก็เปลี่ยนเข้าไปเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะมีความรู้สึกอยู่กับตัวเองซึ่งเป็นพุทโธอันหนึ่งเหมือนกันหรือเป็นธรรมอันหนึ่ง อยู่ในนั้นไม่ยอมเถือจิตท,ที่มีสติจิตท,ที่มีสิ่งแวดล้อมน่ากลัวเข้าเกี่ยวข้องย่อมเป็นจิตท,ที่ตั้งตัวได้ดีเป็นจิตท,ที่ระมรถระวังความระมัดร,ระวังเป็นเรื่องของสติระมัดร,ระวังอันนี้ไม่ใช่ระมัดร,ระวังเพื่อจะหน,นีไปไหนระมัดร,ระวังเพื่อรักษาจ,จิตใจไม่ให้เพื่อนคลาดออกจากหลักธรรมซึ่งจะทําให้เสียหลักไปได้ จิตมุ่งหน้ามุ่งตาต่อทำเท่านั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องหมายป่าช้าพูดง่ายๆตายที่ไหนก็ยอมกันที่นั่นแต่ขณะที่จะตายก็ดีหรือไม่ตายก็ดีในขณะที่กลัวนั้นต้องให้มีทมอยู่ภายในจิตใจเสมอคือสติไม่เผลอจากธรรมที่ตนกําลังพิจารณาจิตใจเมื่อถูกสิ่งแวดล้อมบังคับอยู่เช่นนั้นก็เป็นเครื่องช่วย ให้สงบตัวเขาได้เร็วหรือให้ได้หลักยึดอย่างรวดเร็วถึงกับสงบตัวเขารวมอยู่โดยเฉพาะเมื่อจิตรวมตัวเขาเป็นอันเดียวเป็นตัวของตัวในขั้นนั้นแล้วความที่เคยหวาดกลัวต่างๆก็หายไปหมดนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการระมัดระวังและความกลัวเป็นสิ่งที่กระตุนต้นเตือน ให้เราประกอบความภาคเพลียนด้วยสติด้วยความจริงใจเมื่อจิตสงบตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวโดยไม่ไปคิดเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ใต้โลกตาตามลไม้มาชายคาหรือที่ไหนไม่มีปัญหากับสิ่งต่างๆว่าจะมาทำอย่างนั้นมาทำอย่างนี้เป็นความสะดวกสบาย หาสุขเย็นใจนี่เพียงเท่านี้ก็เห็นผลของการอยู่ในสถานที่เราต้องการและเป็นไปตามความประสงค์ข,ของเราแท้กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตามจิตตั้งตัวอยู่เสมอไม่ละความเพียรก็แสดงว่าเป็นจิตบำรุงถูกจิตถูกบำรุงอยู่เสมอด้วยสติด้วยปัญญามีความเปลี่ยนเป็นเครื่องรุ่งหลัง แกไม่หมายอะไรทั้งนั้นขกิเลสเหมาะในเวลาเช่นนั้นบางทีทําท่าจะเป็นพระรหนน้อยๆขึ้นมาก็มีแต่ก็ทราบว่าทําท่าไม่ใช่เป็นพระรหนน้อยๆขึ้นมาจริงๆคือสงบไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลอแต่ความรู้ล้นล้วนความรู้ล้นล้วนนั่นกับเป็นความรู้ที่มีกิเลสอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ทราบว่าความชินกิเลสเป็นยังไงได้ยินแต่ครูอาจารย์ท่านว่าความรู้ล้นล้วนเราก็เลยถือว่าความรู้ล้นล้วนนั้น ปั้นความรุนรุนเสจแ้งรุ่นรุน,นขึ้นมาว่าเป็นพระฐานน้อยองค์หนึ่งนะ่พื้นไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อแต่ความรู้เด่นทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละสถานที่เช่นนั้นเป็นสถานที่รุ่นหนึ่งจะไปไหนก็เป็นความอะไราเสียดายรู้ว่าความเพียรจะไม่ก้าหนาเหมือนกับอยู่สถานที่เช่นที่นี้ทำให้มีความรุ่นเริงบันเทิง การความเป็นอยู่ปูวายอะไรทั้งหมดไม่เข้ามาเกี่ยวข้องให้เป็นอารมณ์ของใจนอกจากความเพียรได้พินิจพิจารณาและขณะที่กิตของเราเป็นเพียงน,นั่นอยู่ติดโดยสืบเนื่องต่อกันเรื่องของสมาธิคือความสงบตัวนั้นเราไม่ต้องพูดคําว่าสมาธิไม่ได้หมา,ายถึงว่าจะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวไม่คิดไม่ปรุงอะไรเลย แต่เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแม่จะคิดจะปรุงก็เป็นเรื่องอัดเรื่องทำอยู่โดยเฉพาะตนเองนี่ก็เป็นสมาธิคือความสงบภายในตัวเองแต่ทํางานเพื่ออัดเพื่อทำหรือเพื่อแก้ไขถอดถอนที่เหลือได้อยู่อย่างสบายบายนี่เราจะพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายความทุกข์ความลําบากตามสัจธรรมนะั้นก็จิตก็ตั้งหน้าต่างาทำโดยไม่ต้อง มีความขี้เกียจมานำหน้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาสิ่งใดที่เราพิจารณาค้นคว้ายอยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้วในจิตที่เรามุ่งนั้นมันก็ต้องปรากฏขึ้นมามากน้อยโดยลำดับจิตที่เคยมืดมนอนทการมาแต่ก่อนเราก็ไม่คาดในฝันว่าจะมีความสว่างกระจ่างแกล้งขึ้นมารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละนั่นก็ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจเพราะอาศัยสถานที่นั้น เป็นเครื่องส่งเสริมเรื่องภัยก็มีอยู่กับตัวของเราแล้วทําไมเราจะไม่รู้อะไรที่เป็นภัยสําคัญเนี่ยว่าภัยจากช้างจากจะอะไรภัยจากช้างจากเสือจากสัตว์ต่างๆมันนอกไปเสียนั่นเมื่อเวลาพิจารณาเข้ามาพิจารณาไอ้ภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเองมีร่างกายเป็นสํ้คัคเป็นสําคัญความทุกข์ความลําบากนี่ก็เป็นภัยกันหนึ่ง ภัยสำคัญก็คือกิเลสที่เสียบแทจงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภัยอย่างยิ่งภัยอันนี้เป็นภัยเรื้อรังไม่เวลาจะหายได้เลยถ้าไม่มียาธรรมาโอสถอันสําคัญเข้าไปแก้จงกระทั่งว่าให้หายขาดไปได้จะไม่มีวันหายจากภัยอันนี้เลยนี่จิตก็ต้องเลยพิจรารณาวันคืนปีเดือนเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรสําคัญ สำคัญที่สัจธรรมซึ่งมีอยู่กับตัวปิดจิตปิดใจให้หมืดมิดปิดนานี่ก็เพราะสัจธรรมโดยที่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสัจธรรมเมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นสัจธรรมคือความจริงล้นลวนๆทุกสิ่งทุกอย่างไปสิ่งนี้ก็เปิดเผยไปตามความจริงของเขาคือเป็นความจริงอยู่เช่นนั้นเนื่องจากใจได้เห็นความจริงจากถึงแน่ๆนะถอนตัวเข้ามา ถูกความจริงของตัวเองปิดกรสงาา่าผ่าเผยอะไรเป็นกิเลสเราอ่านในคมภี์บาลานตำหลับตำลาอ่านมาซะจนพอเพรามากิเลสกิเลสคือความเศร้าหมองสิ่งที่ให้เกิดทุกข์แก่สัตว์ชื่อกิเลสไม่เกิดไม่ทําให้เกิดทุกข์ตัวกิเลสจริงๆนั้นทําให้เกิดทุกข์ได้ แล้วตัวกิดจริงๆคืออะไรนี่อยู่ที่ไหนสุดท้ายก็มารวมอยู่ที่ใจนี่แหละเป็นภาชนะของสกปรกสิ่งสกรปรกโสมมทั้งหลายเหล่านั้นจึงต้องพยายามชะล้างสิ่งเหล่านี้ออกทําอันเป็นคู่ควรแก่ใจยอย่างนี้เข้ามาแทนที่โดยลำดับลาดับขับไล่สิ่งที่สกรปรกน,นั้นออกไปด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียร พิจารณาให้เห็นความจริงที่มีอยู่กับตัวทุกคนไม่มีอะไรบกพร่องความทุกข์ความหมกเห็นประจักษ์อยู่ทั้งวันทั้งคืนในร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่จิตที่ไปยุ่งกับสิ่งใดก็ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาภายในใจก็รู้อยู่เห็นอยู่นี่หละ่ะภัยมีเท่านี้เป็นสําคัญพิจารณาสร้างปาช้าขึ้นด้วยตัวเองนี่หละมันดี คือสร้างป่าช้าขึ้นมาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในเรื่องป่าช้าคือความตายให้กิเดสสร้างให้มันไม่สิ้นไม่สุดให้เราสร้างด้วยปัญญาของเราว่าป่าช้าอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่เราเอากําหนดลงให้เห็นชัดเรื่องป่าช้ามีอะไรตายจริงๆเหรอดูลงไปกลัวกันนักกันหนาในโลกกระถากเนี่กลัวแต่เรื่องตายใครมาบอกให้กลัว ไม่มีใครบอกมันก็กลัวเองไม่มีต้องไม่ต้องตั้งโรงน้ำโรงเรียนสอนกันเรื่องความตายสัตว์โลกรู้กันกลัวกันทั้งนั้นทําไมจึงต้องกลัวกันโดยไม่ต้องข้ามสอนกันกลัวเราเองก็เช่นเดียวกันทําไมกลัวแล้วเรียนที่นี่เรียนเรื่องความกลัวตายให้รู้ว่าอะไรมันตายแน่มันถึงได้กลัวกันนั่งหนาแล้วมันตายจริงๆเหรอเรียนลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลของมัน ดูธาตุสีดินน้ำลมไฟจะครอบยิ่งร่างกายของเรานี่รวมอยู่แล้วในเป็นธาตุสี่ธาตุดินคือส่วนที่แข็งแ็งมีในร่างกายนี้ท่านเรียกธาตุดินน้ำเราก็ทราบแล้วว่าน้ําอะไรมีอะไรบ้างมีน้ําลายเป็นต้นแหนลมไฟมีอยู่ในนี้อะไรตายเอาแยกออกไปให้เห็นปัจฉาของสิ่งเหล่านี้จริงๆถ้าว่าสิ่งนี้ตายจริงๆแล้วมีปัจฉาจริงแล้วดเูเวทนาตายแล้วที่เผาศพของเวทนาอยู่ที่ไหน สัญยาเวลามันดับไปแล้วมีสถานที่เผาันอยู่ที่ไหนสังขารเวลามันดับไปแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนวิญญาณเวลามันตายแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนร่างกายของเรานี่เวลาตายแล้วสถานที่เผาศพจริงมันอยู่ที่ไหนเผาลงไปนั้นมันก็ไปเป็นดินนั่นก็เผาดินเ,เฉยๆนั่นอะไรแล้วจิตละ่ะ สถานที่เผาศพของกิจมีอยู่ที่ไหนไม่มีมคนนั้นมันเห็นตามความจริงเราอยากคาดเฉยๆที่แรกก็ต้องคาดดูซะก่อนเพราะยังไม่ชํานาญคาดจนเข้าถึงความจริงแล้วความคาดหมายก็หายไปไม่มีอะไรที่จะจริงยิ่งกว่าความจริงไม่มีอะไรที่จะมีน้ําหนักยิ่งกว่าความจริงลบล้างความจำปลอมได้หมดมน,นี่เราเรียนนิชานี่เราเรียนเพื่อถึงความจริงจริงให้ถึงสถานที่ว่าอะไรตายแน่เมื่อมัน ชาติพันในจิตใจว่าไม่มีอะไรตายนอกจากความสําคัญของจิตที่หลอกตนมาเป็นเวลานานนี้เท่านั้นแล้วผู้นี้นะ่ะผู้หลอกแต่ผู้นี้จนะเป็นผู้กลัวแล้วผู้นี้จนะเป็นผู้ทุกข้าสีดิน้าลงไปเขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นทุกข์แต่ผู้ที่หลอกตัวเองนี้ลนะ่ะเป็นทุกข์เรียนให้รู้ที่เรียนอาชําว่าอ้าวพอมันสลายลางไปอีกจริงๆแล้วก็มันมันก็มีป่าช้ามั่นกัน เมมันเกิดขึ้นจากใจเป็นความสัมพันธ์อันหน,หนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากพานจิตรเรียนเข้าไปให้ถึงจิตแยกดูธาตุิดินน้ำลมไฟป,ปกติก็เป็นธาตุยู่เช่นนี้สลายลงไปก็เป็นไปเป็นธาตุยู่เช่นนั้นจิตเวลาหลงก็เป็นธาตุมโนธาตุอยู่เช่นนี้เวลารู้ก็เป็นมโนธาตุอยู่เช่นนี้เป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความบริสุทธิ์ตามหลักธรรมาชาติของตนจริงๆไม่รู้เนมีความแปลกปลอมหรือมี ความรุ่งหร่งแฝงอยู่ผิดกันเท่าน,นั้นีน่เรียกว่าเรียนความตายความตายอยู่กับเราเรากลัวอะไรเรียนให้ร,หรู้ให้รู้เรื่องของความกลัวเมื่อรู้ชัดเจนแล้วความกลัวก็หายไปอะไรมันไม่ตายดังที่ว่านั้นมันเป็นเพราะความสําคัญความสาคัญก็ต้องถือเป็นค่าสิทต่อเรา พ่อโกหกเราน,นั้นเรายังจะทนเชื่อความสัมพันธ์นี้อยู่เหรอถ้าปัญญาได้จับลงไปจับลงไปพิจารณาลงไปแล้วถึงอ่าน,นี้ก็สลายไปอีกเช่นเดียวกันไม่มีอะไรมาหลอกเหลืหอแต่ความจริงนี่เดียว,เ,ยวเรียนวิชาธรรมเรียนเรื่องของเราเรียนอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่จําเป็นยิ่งกว่าเรื่องของเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบอะไรสะเทือนก็สะเทือนเราเป็นทุกข์ขึ้นกับเราเมื่อเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สะเทือนจิตใจไม่หวั่นไม่ไหวเป็นธรรมทั้งดวงที่ว่าที่เลสมนี่จะชื่อนตัวกี่เลสอยู่ที่ไหนก็ยังที่ว่าเนี่ยตัวหลอกนั่นแหละคือตัวที่เลสเราจะเข้าใจว่านั้นเป็นเราเลย ถ้าเราเข้าใจนั่นเป็นเราแล้วก็หลงเชื่อมันอีกเราเราหลอกเราแล้วเชื่อเราเรื่อยๆไปหาที่ยับยั้งไม่ได้มยนงนี้นก็ตายตื่นตูมน,นี่ทางก็ตายตื่นตูมก็เป็นคติได้ดีนอนหลับนอนฝันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรลมพัดมาบ้าง,างาถูกการหล่นลงมาถูกกานตาลตกโป่งพางมา เอาองม,มาของนั้นก็าตายก็สซุดดุ้งทั้งหลับโดดวิ่งเลยจัดตัวนั้นถามวิ่งอะไรก็บอกฟ้าถลม่มฟ้าถล่มไปอพวกที่หลงตามมันก็วิ่งไปขาหักแค่หักก็ไม่ถอยแนละ้ววิ่งไปคานไปจนกระทั่งไปถึงพญาราชสีพญาราชสีตวาดขู่วิ่งอะไรวะก็ ว่าฟาถลม่มใครก็กฟาถล,ล่มเวลาถามหาความจริงจริงฟาถล่มยังไงใครเป็นคนว่าก็มาจนกอกที่เจ้ากระต่ายไล่ไปดูไปดูที่ไหนได้มีมตูมลูกหนึ่งมันหล่นอยู่ตรงนั้นมันถูกก้านตาลหล่นลงมาอนี่ยฉะนั้นก็พวกสัตว์ที่ตื่นหลงตามกระต่ายก็เจ็บแข้งเจ็บขาขา,ขาหักไปมันมีเยอะเนี่ยกระต่ตายตื่นตูมจะคืออะไรก็คือเราตื่นเรื่องความ แต่ความเจ็บความตายหลงไปเรื่อยๆว่าถึงพระญาราชสีก็ได้เก็บปัญญาถ้าทิ้งหมายถึงพูดเป็นเจ้าของทาก็คือศาสนาผู้สอนธรรมสอนความจริงลงมาให้พิจารณาทำความจริงนี้สิ่งท่างหลายที่จำปลอมซึ่นหลอกกันมาเป็นเวลานานนั้นมันจะหายไปพูดง่ายๆเอาอย่างนั้นเพราะบรรดาผู้ที่รู้ตามความจริงทั้งหลายเรื่องความหลอกเหล่านี้จะหลอกให้ได้ทั้งพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ ท่านไม่หลงในเรื่องความเป็นความตายพวกเราเนั่ยพวกก็ตายตื่นตุมจึงต้องให้เรียนฟังพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างพญาราชสีห์ขู่บังคับให้กลับขึ้นมาดูต้นเหตุที่ว่าพ้าถล่มมันถล่มจริงเลยเนี่ยขึ้นมาดูเรื่องความตายมันตายจริงเลยฮะตูเนี่ยเอาค้นหาอะไรมันมันตายมันจะเห็นตั้งแต่มาตูมหล่นอยู่เท่านั้นแหละมาตูมหล่นคืออะไรก็คือความจริงมันอยู่ตามธรรมชาติของมัน เท่านั้นเล่าตื่นเลยเถอะแห่งสว่างในผู้ที่หลอกจริงๆคืออะไรมันก็คืออวิชชาเนี่ยออกมาจากอาวิชชาจ,จริงๆค้นดูภานากิกจ,จนละเอียดละออแล้วก็รู้กันที่นั่นสลัดปัดทิ้งกันที่นั่นเหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วนๆนั่นแหละคือความจริงอันสุดส่วน ความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงเรื่องก็ตายตื่นตัวหมดไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นแหละพระยาและศีหมายถึงปัญญาถ้าหมายถึงของเราโดยเฉพาะก็หมายถึงปัญญาหมายศาสนาก็หมายถึงศาสตร์องศาสดาประกาศสอนโลกลเรียนให้มันถึงความจริงเพราะความจรงิงมีอยู่กับทุกคน ความจอมปลอมก็มีอยู่กับทุกคนจึงได้หลงกันเมื่อเรียนให้เข้าถึงความจริงแล้วไม่หลงทีไรก็อยู่สบายความเป็นความตายก็สัิริยาที่มันผ่านไปผ่านมาเกิดติดตามสมมุติว่าเกิดอตายเนี่ยมีแต่รวมกันเข้าเป็นส่วนผสมแล้วก็สลายตัวลงไปรวมเข้าสลายลงไปมีเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรแตกยิ่งกว่านั้นไปถ้าใจรู้เสียอันเดียวเท่านั้น รู้ทั้งตัวรู้ทั้งเงาแล้วมันก็ไม่มีปัญหาางแบบตาบอดทำช่างมันถึงยุ่งนะถกเถียงกันตลอดเวลาภายในตัวเองนั่นแหละถ่ายเข้าถึงความจริงแล้วก็ช้างตัวเดียวนั่นแหละพอถึงความจริงแล้วก็มีทมแท่งเดียวภายในใจหายความตื่นหนกตกใจอะไนึกกระตายตื่นต,นตนุมันหมดโลกธาตุจะมีอะไรบ้างมากมายกายกองขนาดไหนไม่ตื่นไม่เต็ม เป็นไปตามความจริงทั้งหมดที่เรียกว่าโลก,กวิถูเนี่ยท่านรู้แจ้งโลกโลกมันเป็นยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันเป็นสภาพยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันหมดท่านโลก,กวิถูเป็นไปได้ทั้งสาวกเป็นไปได้ทั้งพระพุธทธเจ้าแต่พระเจ้ายังมีพิสดารกว้างขวางมากยิ่งกว่าสาวกอีกมากมายเราก็ให้เป็นโลกวิถูในตัวของเรานี่รู้แจ้งที่จริงในโลกแห่งขันนี้ชัดเจนไม่หลงขัน มัายึดขันรู้ตามความจริงของขันแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นภัยทุกจะเกิดขึ้นมากน้อยอาเกิดขึ้นความจริงมีไงก็แสดงขึ้นผู้ที่รู้จะรู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายนะฮะสุดท้าก็สลายถ้าทนไม่ได้ก็ไปผู้ทนพูดทนได้หรือผู้อยู่ได้จะอยู่อก็จิตนั่นเองเป็นผู้อยู่เพราะไม่ผู้นี้ไม่ใช่ผู้สลายสิ่งที่ไหนที่ทนไม่ได้ก็สลายไปผู้ที่ทนได้ถ้าพูดถึงวาฐานวะววาทนนะ แต่นี้ไม่ได้ทนมันจริงคือรู้อยู่อย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะดับไปก็รู้อะไรจะสุขจะทุกข์ก็รู้เมื่อหมดปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ที่เป็นส่วนทั้มดนีแล้วมันก็หมดปัญหาภายในใจิตใจคือไม่ไรับทราบไม่รุ้งเรืองวุ่นวายต่อไปถ้าหนักที่ท่านว่าปรมาสุขขังเราจะไปหาปรมาสุขขังที่ไหนรรทำให้จิตให้บริสุท์เท่านั้นมันก็ปรมาสุขขังอยู่ในนั้น อันนี้ก็เป็นชื่ออันหนึ่งท่านในชื่อปรมังสุข,ขังเมื่อถึงที่นั่นแล้วจะว่าปรมังไม่ปรมังไม,ไม่มีปัญหาอะไรเขาให้รู้เหมือนอย่างเรารับทานอิ่มนำ้ำทั้งล้านนะแต่ประกาศด้วยไประกาศว่ารับทานอิม่มนั้นนะกตามมันไม่มีปัญหาเพราะรู้อยู่ใน่านในขันตัวเอง <S <S อ,เองไรจะกว้างขวางยิ่งกว่ามหาสมุรมหานิยมซึ่งให้จิดแบบ เรียนไหวยยนี้มากมายก,า,กายกองอันนี้แหละกว้างกว้างที่ตรงนี้ถ้าเรียนจบที่ตรงนี้แล้วก็แคบนิดเดียวไม่ได้แอบไหว้เป็านั้นเาเลิกกันกับที่เคยพูดกันว่าป่าช้าความเกิดแก่เจ็บตายหมดปัญหากันตรงนั้นวันนี้แสดงเป็นตรงนี้รู้สึกดดหน่อย <laughs>